แมนยูเฉือนหวิว สวัสดีครับมาพบกับนักเตะ .com อีกแล้วนะครับจะพาทุกท่านไปพบกับการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันนะครับก็ในศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วหลังจากที่เว้นช่องว่างให้กับทีมชาติไปนะครับผมก็ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทางด้านของไบรตันก็แมนยูนี่อยู่อันดับ 11 นะครับทางด้านไบรตันนี่อยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับ ไบรตันในช่วงนี้กับผลงานค่อนข้างดีนะครับอาจจะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ แมนยูนี่ต้องบอกว่า สภาพทีมนี่ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับเนื่องจากฟอร์มแกว่งแล้วแถมตัวหลักยังมาเจ็บเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องเข็นนักเตะใหม่ลงสนามเลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง รีรออะไรแล้วนะครับไม่มีนักเตะที่จะลงเล่นแล้วนะครับในตำแหน่งกองกลางอย่างนี้นะครับหรือว่ากระทั่งกองหน้าก็ตามนะครับผม ยิ่งมีปัญหาเกี่ยวกับแอนโทนีแล้วก็รวมถึงเจดอนซานโชด้วยนะครับก็แอนโทนีก็มีปัญหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะครับส่วนเจดอนซานโชก็มีปัญหากับเอริกเทนฮากนี่ก็โดนแยกไปซ้อมเดี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นโอ้โหหนักจริงๆนะครับสภาพทีมในช่วงนี้ของแมนยูแล้วก็สภาพจิตใจด้วยอ่ะมาดูทางด้านของแมนยูแล้วกันนะครับล่าสุดก็ไปแพ้อาร์เซนอลมา3-1นะครับต้องบอกว่าเป็นการแพ้ที่แบบว่าโอ้โหเจ็บใจเหลือเกินนะครับเพราะโดนยิงในช่วงนาทีท้ายๆเลยนะครับแหมจะเสมออยู่แล้วแล้วมีโอกาสขึ้นนำหลายๆครั้งด้วยนะครับอ่ะก็ ต้องบอกว่า เอริกเทนฮากนี่เจอปัญหาหนักแน่อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับทั้งนักเตะที่มีคดีความอย่างแอนโทนีแล้วก็นักเตะที่มีปัญหาเรื่องวินัยอย่างทางด้านเจดอนซานโชนะครับก็ ตอนนี้มีใครก็ต้องเข็นลงก่อนนะครับทางด้านอัลบัตรวมถึงทางด้านของลามุสฮอยลุนก็น่าจะได้ลงสนามในเกมนี้เลยนะครับลงเป็นตัวจริงเลยนะครับเอามาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับเป็นโอนาน่านะครับวันบิสก้าลินเดเลฟนะครับแล้วก็มาติเนสนะครับดิโกดาโลนะครับคาเซมิโลอัมราบัตแล้วก็เอริกเซนบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคาร์ดัตฟอร์ดแล้วก็ลามุสฮอยลุนนะครับส่วนทางด้านของมาติเนสนี่อาจจะต้องเช็คความฟิตนิดนึงแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ไบรตันทีมอันดับ 6 ของตารางนะครับก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับก็ล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะนิวคาสเซิลมา3-1นะครับโอ้โหนิวคาสเซิลนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ร้อนแรงมากเลยนะครับก็ มีดาวยิงที่ต้องบอกว่า แฮตทริกมาในแมตช์ล่าสุดนะครับทางด้านของอีวานเฟอร์กูสันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอาวุธหนักของทางด้านไบรตันนะครับมาดูผู้เล่นที่คาดว่าลงสนามนะครับเฟอร์บูเกนนะครับแล้วก็เวลแมนนะครับลุยส์ดังนะครับฟานฮักเก้นะครับเอสซูปิยานนะครับโกรสนะกิลมอร์มาร์ช มิโตมะนะครับเปโดแล้วก็อีวานเฟอร์กูสันที่ยิงตัวเก่งนะครับก็วันนี้เชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ผมมองว่าไบรตันน่าจะทำได้ดีกว่าในรูปเกมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่าแมนยูตอนนี้หลังชนฝาแล้วครับผลงานไม่ค่อยดีแล้ว ต้องวัดดวงแล้วก็ต้องใส่เต็มตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเฉือนชนะไปได้นะครับ ก็จะเป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ